สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่วจะปามาแอ่วธนาคารธกสสาขาพะเยานะเจ้า มาฟังนโยบายของรัฐบาลนะเจ้าเปิ้นบอกว่าจะชะลอขายข้าวก่อนนะเจ้าเก็บข้าวไว้ที่บ้านนะเจ้าได้ถึงตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเจ้าเฮามาฟังผู้ว่าเจ้า
วันนี้มีการประชุมคณะอนุกรรมการนะครับในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพ ของราคานะครับก็จะมีสองมาตรการหลักๆซึ่ง ผ่านการ ความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับที่จะ ให้เงิน สนับสนุนผ่านทางธนาคาร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับธกสนะฮะ ว่า ในช่วงนี้นะในช่วงราคาที่ผลผลิตข้าวออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเอาข้าว มาขายเลยในช่วงที่ผลผลิตทำให้ อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมัน มันตกต่ำลงนะครับเพราะว่ามีเกษตรกร มา ขายข้าวในช่วงนี้เป็นจำนวนมากดังนั้นเนี่ย ทั้ง เงินทุนหมุนเวียนของสหกรณ์ก็ดีนะครับเงินทุนหมุนเวียน ในการที่จะ รับซื้อหรือหรือในการที่จะ ทำ เก็บรักษานะครับมันก็จะจะทำให้ ไม่มีเงินทุนหมุนเวียนเนื่องจากว่าจะต้องเอาไปใช้ในการรับซื้อราคาข้าวเปลือกจากพี่น้องประชาชน ดังนั้นรัฐบาล ก็เลยสนับสนุนมานะครับให้กับทางเกษตรกรโดยปราศจาก สหกรณ์นะครับโดยปราศจากดอกเบี้ยหรือใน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 วงเงินที่ดอกเบี้ยในราคาต่ำ นะครับดังนั้นก็เพื่อที่จะเก็บ ข้าวไว้นะครับไปขายใน ในห้วงที่ ราคาข้าวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ลดปริมาณ ข้าวออกไปสู่ในท้องตลาดนะครับซึ่งมีเกินอาจจะเกินความจำเป็นนะครับแล้วก็จะไปใช้ในช่วงที่มีความจำเป็นแล้วก็ทำให้พยุงราคาข้าวเนี่ยให้มีความ สูงนะแล้วก็ให้มีราคาที่ พอรับได้นะครับซึ่ง ในห่วงปีที่ผ่านมานะครับ เราก็ ขายข้าวนะครับเกษตรกรก็ขายข้าวปีนี้ในราคาดีนะครับปีนี้ราคาดีกว่าปีที่ผ่านมา อาจจะประกอบกับไปด้วยในเรื่องของ หลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในภาคเหนือนั้นเนี่ยประสบปัญหาอุทกภัยนะครับทำให้มูลค่า ข้าวที่ออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ย อาจจะลดลงไปอาจจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเกิดความเสียหายซึ่งรัฐบาลก็เยียวยานะครับตอนนี้ก็ดูแล้ว เกษตรกรก็ได้รับ การเยียวยาจากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนาที่เสียหายจาก จากการเพาะปลูกจากน้ำท่วมจากอุทกภัยแล้วก็ โครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ชะลอนะครับชะลอข้าวที่จะเข้าสู่ตลาดนะครับวันนี้ โครงการที่สำคัญก็คือเป็นโครงการที่ ได้ ช่วยเหลือนะฮะในเรื่องของข้าวเปลือกที่เป็นข้าวหอมมะลิ ในสามจังหวัดนะครับ ก็มีจังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เชียงราย นะฮะ แล้วก็ของของเราวันนี้ก็มีการประชุมคณะ อนุกรรมการที่จะรักษาเสถียรภาพของข้าวไว้นะครับ เพื่อที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรพี่น้องสหกรณ์นะครับ ให้มีให้มีรายได้ที่มีความสมดุลกับราคานะครับ มีมีรายได้ที่ เพิ่มมากขึ้นตามแนวทางและก็ตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ มีกำหนดระยะเวลาไหมคะ ในโครงการเนี่ยค่ะ ว่าต้องสามเดือนหกเดือนเนี่ยค่ะ
ห้าเดือนครับ ส่วนใหญ่จะเป็นห้าเดือนนะครับ ก็จนถึงเดือน กัน พฤษภาครับ
นอกจากนี้แล้ววันนี้ที่ประชุมกันนะคะ ก็จะมีสองโครงการนะคะ ในโครงการรวบรวมข้าวและก็ชะลอข้าวนะคะ ก็จะมีสหกรณ์นะคะ อย่างน้อยสิบสหกรณ์นะคะ ที่แจ้งความประสงค์มานะคะ ในส่วนของจังหวัดพะเยานะคะ เราได้ รับการจัดสรร อยู่จำนวน สี่หมื่น ล้านตันข้าวเปลือกนะคะ ที่เป็นเม็ดเงินก็ประมาณ ห้าร้อย ล้านนะคะ แต่ความต้องการของสหกรณ์ที่ จะใช้วงเงินตรงนี้นะคะ ก็ เกือบพันล้านนะคะ อย่างไรก็ตามในส่วนตรงนี้นะคะ ทางสนจนะคะ ก็จะได้ขอขยายวงเงินนะคะ ในส่วนที่ได้รับการจัดสรรมา ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นอกจากที่เราจะดูแลในเรื่องของข้าวเปลือกและอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เรามี สินเชื่อนะคะ ในเรื่องของประชาชนในภาคส่วนของอสมนะคะ ที่เรียกว่าอสมคนดีคนเก่งนะคะ ก็สินเชื่อกึ่งแสนนะคะ ดอกเบี้ยค่อนข้างถูกนะคะ แล้วก็สามารถ ผ่อนชำระเป็นรายเดือนนะคะ เดือนละประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็โครงการ Secure Port ของธกสนะคะ นอกจากจะดูแลในส่วนของอสมนะคะ ท่านตอนนี้มีสินเชื่อคนเก่งนะคะสำหรับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ในภาคส่วนของ กระทรวงมหาดไทยนะคะ ตรงนี้ก็ ให้สินเชื่อเบื้องต้นนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ หลังจากที่ทาง ท่าน ข้าราชการนะคะ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่นะคะ หลังจาก ฉลองปีใหม่เนาะอาจจะมี ช็อตฟิวเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อกับธกสใกล้บ้านได้นะคะ
ปีเจ้าปีนี้ยะนานักกะเจ้า
ประมาณเซาห้าไร่ครับ
เซาห้าไหร่อะปีมีวิธีเก็บข้าวอย่างไรเจ้า
อืมส่วนใหญ่ผมจะมาเก็บครับทำขาย
ทำขายไปเลยเหรอเจ้าแหละ
ครับ
แล้วตีแถวบ้านนี่เปิดเก็บกันก็เจ้า
เออมีเป็นบางคนนะครับที่ย่านะได้กินจะมี
ช่วงนี้เปิ่นมีนโยบายใหม่เนาะ ให้การ ให้ชะลอการขายข้าวแล้วก็เก็บข้าวไว้ก่อน
ครับ
ปี้มีความคิดอย่างใดพ่องเจ้า
อืมก็ดีนะครับ มัน เออจะได้ออกจนใจมันเดียวเราน้ำเดียวคนเหมือนเก็บข้าวกินคนเหมือนเก็บข้าวไปกินแล้วครับ แค่เอาไปขายอย่างเดียว
เปิ้นเกี่ยวแล้วก็ลวดเลยล่ะเจ้าน่ะ
ครับเกี่ยวแล้วหลวดเลย